สวัสดีครับผม YouTube Channel Bell Ksr นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วเนาะผมก็ได้รีวิวเจ้าตัวเรือน ซี บี อาร์ ลิ้น สามสิบสาม ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานของโรงกลึงช่างต้อมวัดสิงห์เพชรบุรีนะครับ ตัวละ หนึ่งพันร้อยรวมส่งเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็จะกลึงปากมาแล้วด้วยแท่นคว้าน ซี เอ็น ซี ของโรงกลึงแกนะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเรือน ซี บี อาร์ หัวฉีด อันนี้เดิมๆนะครับ อันนี้ของติดรถเลย ผมเพิ่งแกะมาเมื่อกี้พอดีนะครับ ก็นี้แกะมาให้ดูก่อน ก่อนที่ผมจะเอาเจ้าตัวนี้ใส่เข้าไปใหม่นะครับ อ่ะ เห็นถึงความแตกต่างครับ ดำ ดำนะครับ จริงๆมันก็ดำกว่านี้ เมื่อกี้ผมล้างเบนซินแล้วนะ เอาให้ดูครับ อืม มันก็เก่าๆหน่อยเนาะ อันนี้ตัวนี้เจ็ดปีแล้วครับ อืม ครับ อ่ะ ไม่เหมือนกันตรงนี้แน่นอนครับ อันนี้ก็คือตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ที่ไว้เสียบปลั๊กนะครับ นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเรือนมาเปล่าๆเนาะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ถ้าเบิกใหม่เองก็น่าจะมี น่าจะมีหลักพันเลยนะผมว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วเราก็ต้องเอาเซ็นเซอร์ตัวเก่าตัวนี้นะครับ มาใส่กับเรือนตัวใหม่ตัวนี้นะครับ มันก็แกะน็อตแฉกเอาเนาะ มันจะเป็นน็อตน็อตดาวนะ โอเค ของเดิมจะเป็นสามสิบนะครับ เรือนเป็นเป็นปากสามสิบเนาะ เดี๋ยวผมไปเอาเวอร์เนียร์มาวัดให้ดู อ่ะ อ่ะ ผมไปเอาเวอร์เนียร์มาแล้ว เวอร์เนียร์ก็อันเดียวกับอันในคลิปเนาะ เดี๋ยวผมจะวัดของเดิมให้ดูก่อน ของเดิมเป็นประมาณสามสิบนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณสามสิบเนาะ ประมาณนะครับ ประมาณ ประมาณสามสิบ สามเอ็ดอ๋อนะครับ นะ อันนี้ก็คือของเดิมโรงงานเลยนะครับ โอเค ส่วนอันที่คว้านมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้สามสิบสามนะครับ อ่า โอเค ก็ใหญ่ขึ้นประมาณสักสองสามมิลเนาะ ส่วนหัวฉีดก็เป็นหัวฉีดเดิมแล้ว ตอนนี้หัวฉีดติดอยู่ที่รถนะครับ ไม่ได้เอามานะครับ ก็นี้เอามาแต่เรือนเอามาให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมก็จะแกะเจ้า อ่า เซ็นเซอร์นี้มาใส่ตัวนู้นครับ อันนี้ผมคลายน็อตมาเรียบร้อยแล้ว กลัวจะเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ผมเลยเอามาคลายไว้ก่อน อันนี้จะได้ต่อง่ายๆเนาะ อ่า แกะก่อนเนาะ น็อตพวกนี้มันจะน็อตไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะครับ มันจะเป็นน็อตน็อตแฉกแบบนี้ครับ อืม ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาทำมาแบบนี้ อาจจะทำมากันขโมยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ส่วนของค่ายอื่นพวก ซูซูกิหรือว่า ยามาฮ่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเหมือนกันไหมเนาะ เพราะผมก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเหมือนกัน น็อตตัวนี้ก็จะมีสามตัวเนาะ นี่ครับ อืม ก็เป็นเหมือนกันเลย นี่ก็มีน็อตสามตัว อ่า เดี๋ยวให้ดูครับ เห็นไหม นี่ก็เหมือนกันเลย นะ เราก็จะมีนี้อีกตัวหนึ่ง ไอ้สองตัว นี่ผมก็ขายมาแล้วเหมือนกัน น็อตมันจะหายากเนาะ ผมว่าจะเอาน็อตธรรมดาใส่อยู่ พอดีเครื่องมือที่ร้านไม่ค่อยมีนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็ แกะออกเรียบร้อย นะครับ โอเค เราก็จะประกอบ เอาของเก่านี่ใส่เข้าไปนะครับ ต้องเช็ดทำความสะอาดหน่อย นี่ผมขอใช้ทิชชู่เนาะ ผมไม่มีผ้านะตอนนี้ อ่ะโอเค ก็ของใหม่เนาะ อ่ะโอเคครับ ก็ มึนอยู่พักหนึ่งเมื่อกี้ พอดีไม่เคยไม่เคยแกะมาก่อนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ช่าง มืออาชีพเนาะ ผมก็เด็กๆหัดทำนี่แหละ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ร้านนะครับ เลยไม่ค่อยได้หัดเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็ฝึกงานอยู่นะครับ ใกล้จบแล้ว เดี๋ยวพอจบเมื่อไหร่ก็น่าจะมาเข้า สายมอเตอร์ไซค์เต็มตัวนะครับ นะ อันนี้ก็ประกอบกลับเข้าไป อืม นี่ผมใส่ไปก่อน ผมยังไม่ล็อกนะ ถูกไหมวะ อ่ะ เมื่อกี้ <laughs> ใส่เอียงนะครับ อันนี้ใส่ใหม่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาใส่เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะอยู่ล่างเนาะ อืม ก็ ทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับ อ่า ใส่เข้าไปได้เลย อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อ่ะนี่ใส่น็อตน็อตจะไม่เหมือนกันสองตัวเนาะ ตัวนึงจะมีร่องนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะไม่มีเนาะ ใส่ก็ใส่ก็ขันเข้าไป ถ้าถามว่าเรือนนี้ คนที่ขับรถหัวฉีดจะรู้จักดีนะครับโดยเฉพาะสายแต่งทั้งหลายนะครับ <laughs> เหมือนกับพวกร้อยสิบไออะไรเนี้ยครับเขาจะเปลี่ยนกันบ่อยเนาะเปลี่ยนกันเยอะนะว่าพวกที่แบบ ลงแคม นะครับเปลี่ยนหัวฉีดหรือว่าทำลูกเนาะมันก็ต้อง ใส่เรือนให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็เหมือนกับรถคาบูครับก็ต้องใส่คาบูให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้อง ใส่ปาก ให้ใหญ่ขึ้นก็เหมือนคาบูเด็ดนะครับเด็ดนี่น่าจะประมาณปากยี่สิบสี่หรือยี่สิบหกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนพวก เอ็น โป นี่ก็ประมาณยี่สิบแปดเนาะ อืม อ่าก็ขันเข้าไปแน่นเลย นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ขันสองตัวนี้ นะครับอืม เช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับ อืมเรียบร้อยครับ นี่ก็เรือนตัวใหม่ก็ ประกอบเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวก็เอาไปใส่ที่รถกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าเนาะคือจริงๆที่เปลี่ยนเพราะว่า ถ้าเราเอาน้ำมันนะครับใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับตูดข้างล่างตรงนี้จะต้องไม่รั่วนะครับแต่ของผมมันรั่วแล้วมันรั่วนะครับพอใส่ปุ๊บเนี่ยก็หยดลงมาทางนี้เลย ถ้าถามว่าอาการจะเป็นยังไงก็อาการนะครับรถมันจะสโลว์แบบขึ้นนะครับรอบมันจะขึ้นฮืนมันจะขึ้นแบบเหมือนค้างนะครับนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้เมื่อกี้ผมไปลองมาแล้วผมเอาเบนซินใส่ปุ๊บนะครับข้างล่างไม่รั่ว นะครับก็เนี่ยใส่ก็เจออีกสาเหตุหนึ่งแล้ว ที่รถสโลว์ไม่ค่อยได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนใส่กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผมไปเจอกันคลิปตอนใส่เลย อ่ะครับนี่ก็เปลี่ยนแล้วนะตัวนี้เป็นตัวกลึงปากเนาะนี่ใส่กับเครื่อง ซี บี อาร์ หัวฉีดนะ อืมอันนี้ก็เป็นของเดิมมัน นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูตอนฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปตอนฟังเสียงเลยแล้วกัน อ่าตัวนี้นะครับโอเคครับผม อ่ะเรียบร้อยครับผมล็อกน็อต เสียบปลั๊กใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไป ฟังเสียงกัน ธรรมดามันออกแล้ว นะโอเค ก็ เราเดี๋ยวค่อยลองวิ่งให้ดูนะครับในคลิปอื่นแล้วกันโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ